อย่าเที่ยวทลาย เสียใจเมื่อแม่พร่ำบน
อยากให้ลูกนี้เป็นคนดีไม่มีตกหล่น
สิ่งเดียวที่แม่ ทุกคน
ไม่ขับไม่เร็ว เพราะพีเตอร์มีแฟนเป็นคุณครูคุณครูขอร้องว่าอย่าขับเร็ว
เออ
ตอนเล็กๆก็อาจจะเคยที่ใส่เยี่ยวใส่โตมาก็อาจจะดื้อบ้างเถียงบ้างไม่เชื่อฟังพ่อแม่บ้าง ก็ในวันนี้ก็จะมาขออโหสิกรรมนะครับต่อคุณพ่อคุณแม่และญาติผู้ใหญ่นะครับ บ้านน้ำมูลเลย
แม่จ้าแม่แม่แม่ เป่าแรง เลี้ยว แม่คนเดียวเลี้ยงลูกหลายคน ได้ ลูกหลายคน เกิดมา หน้าแปลก ใจ เลี้ยงไม่ได้ แม่คนเดียว ไม่เลี้ยว
ชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดนราธิวาสประธานพิธีเรียนเชิญคุณยายสมทรงนะได้ตัดผมให้หลานนะครับ
ว่าคนที่ท่านรักบุตรสุดซาบซึ้ง
เรียนเชิญคุณเป็นศรีชุนแสงครับเรียนเชิญครับ ป้าเป็ดนะฮะป้าเป็ด
หญิงคนหนึ่ง
หันหน้ามาหน่อยครับไม่เห็นหน้า
ชื่อว่าแม่ จำกันได้ไหมน้องมอสระแอ มีไหมเอกใช่แน่แม่ของ เรา
เรียนเชิญเจ้าของโรงแรมพรพรรษานะฮะ ลุงน้อยนะลุงน้อยเรียนเชิญครับ
เจ้าของอีกคนนี่รปภ
อ๋อรปภ นะสัญญานะออกนะครับเรียนเชิญครับ เรียนเชิญพี่แอ๊พี่แอ๊กาญจนาครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ ญาติ พี่น้อง ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มา ร่วมบุญแม่ครัวครับเชิญครับ น้องจากอำเภอสุไหงโกลกนะครับโดยนำโดยท่านนายกนะครับ ครับวันนี้เป็นบรรยากาศที่ พ่อแม่ของน้องชัตเตอร์มีความสุขที่สุดนะครับ คนที่มาวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่มาร่วม ปลงศีรษะตัดผมนะครับหลังจากนี้น้องเตอร์ก็จะลาอุปสมบทนะครับเพื่อ ขอให้ทุกคนอโหครับเพราะมี
ลูกผู้หญิงควรเทิดไว้ ใส่เนื้อหัวอย่าลงผัวลืมแม่
เพลงดนตรีมากล่อมนะครับคืนนี้นะครับ
แกจะวุ่น ลูกผู้ชายทำชะไหน จะได้บุญ บวชแทนคุณที่เลี้ยงมา ข้า น้ำเน นม โอ้โห นี่พี่ ทำไมแล้ว เวลาให้ร้องก็ร้องสมดเนื้อเลยไม่ขยักให้ผมบ้างเลยแล้ว ก็ขยักไว้แล้วเนี่ย ขยักอะไร
พัชรีนะครับ
ก็ขยักให้เอง
พัชรีศรีสมร
ไม่ใช่
นะครับ ครับ ก็ลุงพลับลุงพลับเป็น
เออไม่ร้อง ตอบสายสายตาหาแต่นานๆ
ผู้อำนวยความสะดวกให้วันนี้นะครับขอบคุณลุงพลับมากนะครับ
อย่าว่าแต่เองเลย
อำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับเรื่องงานพิธีต่างๆนะครับ ขาหมูเย็นอร่อยนะครับสั่งได้นะครับ นะ แล้วก็ให้พรนาคด้วยว่าอย่าไปซิ่งเพราะรถนี้ชัตเตอร์อาจจะถวายหลวงพ่อก็ได้ <laughs> เลิกซิ่งแล้ว <laughs> นะครับ ไปเรียน เรื่องแต่ไปเรียนมองเทพนะครับไปเรียนห้าปีนะครับไปเรียนมองเทพห้าปี ห้าปีอ่ะเรียนสามเป็น แปดปีอ่ะไปเรียนจบศิลปศิลปะ ศิลปกรรมศาสตร์นะครับก็ปรึกษาได้เรื่องวาดภาพเรื่องงานศิลปะ ความหมายมันตัดหน้าตัดผมนี่มีความหมายอะไรไหม ไม่ขับไม่เร็วเพราะพีเตอร์มีแฟนเป็นคุณครูคุณครูขอร้องว่าอย่าขับเร็วนะครับ
แล้วก็ก่อนที่จะบวชก็ต้อง
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส
ตัดผมนะผมซึ่ง
ดุจดอกไม้ที่น้องบูชา
ตามธรรมดาแล้วนะคนเราจะมีผมมีเล็บนะครับเป็นสิ่งสวยงามคู่กับร่างกายมานะครับก็ในครั้งนี้ ก็ท่านสละทุกอย่างนะครับก็จะได้ตัดผมตัด
พุทธบุตรเนื้อนาก้าวสู่ธรรมวิถี ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมา อานิสงส์จงหนุนนำให้ชีวิต มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อง
เมนูที่ไม่เคยมีที่ไหนครับเป็น หมูย่างส้มตำครับ นอกจากจะมีดนตรีศิลปินจาก
นะลูกเกิดเป็นกายสุดจะบรรยายพระคุณแม่ทุกคน โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
ขวัญเอ๋ยขวัญอย่าได้แปรพันห่างไกล อย่าเที่ยวทลายเสียใจเมื่อแม่พร่ำบน
อยากให้ลูกนี้เป็นคนดีไม่มีตกหล่น
สิ่งเดียวที่แม่ทุกคนอยากเห็นลูกตน
ได้ ห่มผ้าไตร เออ เออ เออ
รายการนี้มีเพื่อคุณที่น่ารักที่วัดวัด Film Channel รายการนี้